ก้อยหน่อไม้ครับผมมื้อนี้ แม่สิมาเฮ็ดก้อยหน่อไม้สู่กิน หน่อไม้ก็ทำการเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้ลวกน้ำร้อนพร้อม แล้วก็คั้นน้ำออกไปแล้ว เครื่องมัน ใส่ใบขิงพร้อม หอมๆ โลด กินใส่กับทอดเนื้อแล้วก็ทอดปลาหมึกครับผม เข้ากันปานหยัง แกล้มผักสดพร้อม มา เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีเฮ็ดครับผม ใส่น้ำใบยะนางพร้อมครับผม นี่ แม่คั้นสดๆ โลด น้ำใบยะนางต้องข้นๆ ครับผม มันจั่งแซ่บ จากนั้นก็กรองโลดครับผม นี่ กรองสดๆ เลย ได้น้ำใบยะนางเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวบัดนี้สิเอาไปตั้งไฟครับผม ใส่เกลือด้วยนิดหน่อย หน่อไม้ลงไปเลย คนไปสักพักหนึ่งครับผม กะให้น้ำใบยะนางสุกจักบึด เครื่องทุกอย่างต้องซอยครับผม ซอยใส่พร้อม หอมแดง กระเทียม ซอยลูกโดดใส่พร้อม ทีเด็ดสิอยู่หม่องใบขิงครับผม ซอยใบขิงใส่ด้วย ต้นหอมผักชี อ่ะ เริ่มจากเอาหน่อไม้ใส่ครกลงไปก่อนโลดครับ หน่อไม้ที่ต้มใส่กับน้ำใบยะนางมา สั่วใส่ครกครับผม มันจั่งเข้าน้ำเข้าเนื้อดี หอมแดงซอย กระเทียมซอยลงไปเลย พริกซอย ปรุงรสด้วยพริกป่น ข้าวคั่ว มะนาว บีบมะนาวใส่ ยั่วให้เข้ากัน ส่ำนั้นล่ะครับผม สูตรง่ายๆ โลด ปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำปลาร้า ลืมครับผม ว่างั้น <laughs> น้ำปลา ยั่วให้เข้าเครื่อง ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชี แล้วก็ใบขิงครับผม ใส่ใบขิงแล้วหอมโลดครับ ทีเด็ดอีกแล้วมื้อนี้ จัดใส่จาน โอ้ย นี่ ก้อยหน่อไม้แซ่บๆ โอ้ อยากข้าวแล้วครับผม ไป มาครับผม คุ้ยใส่นำกันแซ่บๆ โลดบัดนี้ ก้อยหน่อไม้ สูตรบ้านๆ คำใหญ่ๆ มึงดูคำแรก <laughs> หอมใบขิงดีขนาดครับผม แกมใส่ผักชีลาวบ่เนี่ย โอ้ แซ่บขนาดครับผม กลับบ้านจั่งได้กินเมนูจั่งซี้ เข้มข้นดีขนาดครับผม ท่านใดมักกินก้อยหน่อไม้ครับผม ลองไปเฮ็ดสูตรนี้เบิ่งเด้อ เข้าท่า แซ่บ โอ้ <coughs> ลูกโดดเอาเรื่องอยู่ครับผม สุดยอด แซ่บ